เจ๋งและแจ๋วต้องคันนี้เท่านั้น เชฟเหมือนเดิมเพิ่มเติมโปรโมชั่นเด็ดๆจ้า
เอาไปเลย <laughs>
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทสิจ้า
สวัสดีค่ะวายนะคะ
มื่อนี้เอาเชฟมาให้คือเก่ามื่อนี้เมื่อกี้เจ้าซิว่ายัง
จะบอกว่าเอาไปเลยค่ะปี5เดือนรีบรีบรีบ
จริงเหรอ โอ้ยอย่าลูกค้าบ่ท่าน
เออ
ขับฟรี5 เดือนนะคันนี้เอาไปตั้งหลักตั้งตัวก่อนเลยไม่ได้พูดเล่นด้วย
จ้ะ ถูก
และที่สำคัญนะคะ หลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็มที่
7,400 บาทเท่านั้นเลย
ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 เอาคือบอลถึงเลยล่ะ
ถูกต้อง ถูก
โอ้
ไม่รู้จะถูกแบบถูกแบบไหนแล้วได้
ถามจริงๆมีกำไรบ้างไหม
กระบะไปขับนะคะ
เลขไมล์70,000นะคะ ฟังก์ชันเป็นออโต้หมดหน้าจอมีให้นะคะ เชื่อมสัมผัสบลูทูธได้เกียร์6 speed แถมเปิดได้อย่างนี้เลย
จ้า
ใครอยากโหลดอยากแต่งใส่แม็กเนาะ เรามีให้เลือก3ลาย
จ้ะ
นี่เหรอไง
G8 IE 30 T 37จัดให้ฟรีเลยค่ะ
แล้วใครที่สนใจอยากจะได้คันนี้ให้พี่บอยขอช่องทางหน่อยจ้า
เบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะลูกค้ารูปเพิ่มเติมรายละเอียดทักเข้ามาเท่านั้นถึงจะส่งให้ดูนะคะ
แล้วอยู่ต่างจังหวัดต้องมาไหมอ่ะ
ไม่ต้องมา
บริการทำยาหนึ่งที่
ส่งรถฟรีถึงบ้าน
ช่วย
รถนั่น